วันนี้ หลวงตา จะได้น้อมนำ หลักธรรมที่สมเด็จพ่อได้แสดงตรัสเอาไว้ มา สืบต่อเรียกว่าอนุสนธิ <coughs> ต่อจากหลายๆวันมา คือธรรมะที่หลวงตาได้ปรารภ ในขณะนี้นั้นเป็นธรรมะที่ เป็นหลักปฏิบัติโดยตรง <coughs> แล้วเราท่านทั้งหลายจะได้รู้ว่าบวชทำไม ประพฤติพรหมจรรย์เพื่อประโยชน์อะไร จะได้เข้าใจ <coughs> คือประพฤติพรหมจรรย์ <coughs> สมเด็จพ่อได้แสดงเอาไว้ข้อที่หนึ่งก็คือสังวระ สำรวมกายสำรวมวาจาสำรวมจิตสำรวมใจ ไม่ให้บาปเกิด ประการที่สองเพื่อปหานะ เมื่อบาปเกิดขึ้นแล้วก็รีบจัดการ รีบเอามันออกรีบทำลาย เหมือนกันกับพระนครพระนครหนึ่งมีโจรเข้ามา อริคือข้าศึก <coughs> เข้ามาในพระนคร เพื่อปกป้องรักษาพระนครนั้นๆทหารก็จัดการ เอาคอเป็นประกันเอาชีวิตเป็นเดิมพัน ถ้าทำอย่างไรก็ไม่ได้ก็ฆ่าซะเลย ถ้าไล่ไม่ออกแล้วก็จัดการฆ่า เอาทุกวิถีทางเพื่อให้ พระนครนั้นปลอดภัยจากโจรผู้ร้าย <coughs> ข้อนี้ฉันใด กายนครนี้ก็เหมือนกันฉันนั้น <coughs> ที่หลวงตาปรารภมา เรื่องตทังคประหารวิกขัมภนประหาร ยังเหลือข้อสุดท้ายสมุเฉทประหาร อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมาก ความเป็นปุถุชน คือคนที่มีกิเลสหนาปัญญาหยาบจะหมดสิ้นไป จะเกิดอริยชนขึ้นมาแทนที่ เพราะฉะนั้นการเจริญ <coughs> วิปัสสนาภาวนา ต้องเห็นทุกข์เห็นโทษของรูปของนาม ดังที่หลวงตาปรารภมา เห็นทุกข์เห็นโทษของขันธ์ห้า ทางรูปขันธ์เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์วิญญาณขันธ์ ถ้าไม่เห็นทุกข์เห็นโทษมันจะหลง โมหะจะครอบงำจิต เมื่อโมหะครอบงำจิต <coughs> มันก็ไปตามอำนาจแห่งความหลง เพราะฉะนั้นการเจริญวิปัสสนาจึงเกิดไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราท่านทั้งหลายต้องมีสติ <coughs> สติกับสัมปชัญญะที่เราเรียนนักธรรมชั้นตรีมา เป็นธรรมมีอุปการะมาก ต่อธรรมทั้งปวง ธรรมะในเบื้องต้นธรรมะในท่ามกลางธรรมะอันสูงสุด ก็อาศัยสติสัมปชัญญะนี้ <coughs> หลวงตาเคยไปศูนย์กลางคณะสงฆ์ภาค 10มีหลวงพ่อรูปหนึ่งเป็นรองเจ้าคณะจังหวัด ไม่เคยปฏิบัติเลย เปรียญธรรม9ประโยค <coughs> เมื่อพระเดชพระคุณพระพรหมกวีสมัยนั้นครับ จัดการประพฤติปฏิบัติธรรมเรียกว่า กรรมฐาน เนี่ยอาจารย์สอนวิปัสสนาวิปัสสนากรรมฐาน <coughs> เมื่อวันสุดท้ายท่านก็ให้พระเถระ มาปรารภ ว่าได้อะไรจากการปฏิบัตินี้15 วันบ้าง20 วันบ้าง <coughs> พระมหาเถระรูปนั้นที่ว่าเป็นรองเจ้าคณะจังหวัดเปรียญธรรม9ประโยคก็เลยปรารภขึ้น เราเรียนมา ว่าสติความระลึกได้สัมปชัญญะความรู้ตัว จนบวชมานานถึงขนาดนี้ยังไม่รู้ตัวตนยังไม่รู้หน้าตาของสติสัมปชัญญะเลย เมื่อมาเดินโยกมนั่งสมาธิภาวนาแล้ว จึงรู้ว่าโอ้สติเป็นอย่างนี้สัมปชัญญะเป็นอย่างนี้มีประโยชน์อย่างนี้อย่างนี้ ท่านยอมรับเลย ถ้าไม่มาเดินจงกรมนั่งภาวนาเจริญวิปัสสนาภาวนา คงไม่รู้ว่าสติเป็นหน้าตาเช่นไรสัมปชัญญะมีหน้าตาเป็นเช่นไร ท่านก็เลยปรารภไปตามลำดับ เพราะว่านักเทศน์ นักแสดงนักปกครอง นี่เพราะฉะนั้นตัวสติเนี่ยตั้งแต่ตื่นนอนมาเนี่ย เราจะได้ทำความเข้าใจให้มันแจ่มแจ้งการเจริญภาวนาของเรานั้นมันก้าวหน้าหรือไม่ก้าวหน้า ก็รู้ง่ายไม่ใช่เข้าใจยาก <coughs> ยกตัวอย่างเช่นสมมติว่าเรา ตั้งนาฬิกาปลุกไว้ตี 3หรือตี 3:15 นาทีเพื่อลุกก่อน สมมติว่านาฬิกาดังกลิ้งขึ้นมาหรืออะไรต่างๆก็ตามเสียงนาฬิกาดัง ถ้าผู้ใดนึกมาที่หูได้ยินหนอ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 แสดงว่านั้นคือสติ แล้วทีนี้เมื่อเรากำหนดแล้วก็นึกมาที่ต้นจิตอยากลุกหนออยากลุกหนออยากลุกหนออันนี้ก็คือสติ แล้วก็ลุกหนอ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 มีความ ระลึกรู้อยู่อย่างนี้เรียกว่าตัวสติ แล้วกราบพระ5 ครั้งก็มีสติ จากนั้นเราก็ พับผ้าห่มหรือเก็บหมอน ก็มีสติกำหนดเก็บหมอนหนอเก็บหมอนหนอพับผ้าห่มหนอเป็นต้น จากนั้นไปเราจะรู้อยากลุกหนออยากลุกหนออยากยืนหนอนึกมาที่ต้นจิตก็ยืนหนอยืนหนอยืนหนอลุกหนอลุกหนอลุกหนอขึ้นมา อันนี้คือตัวสติ ระลึกรู้อยู่อย่างนี้ ทีนี้เราจะเดินก็อยากเดินหนออยากเดินหนออยากเดินหนอนึกมาที่ต้นจิตแล้วก็ขวาหนอซ้ายหนอขวาหนอซ้ายหนอ จะใส่รองเท้าก็อยากใส่รองเท้าหนออยากใส่รองเท้าหนออยากใส่รองเท้าหนอ แล้วก็ใส่รองเท้าหนอใส่รองเท้าหนอแล้วก็ ภาวนาเรื่อยไป ถ้าจะเปิดไฟก็อยากเปิดไฟหนออยากเปิดไฟหนอเอื้อมมือเปิดไฟหนอหรือกดสวิตช์ไฟหนอ หมุนกลับหนอขวาหนอซ้ายหนอไปที่ห้องน้ำประตู อยากเปิดประตูหนออยากเปิดประตูหนออยากเปิดประตูหนอเอื้อมมือไปหนอจับหนอเปิดประตูหนอ เข้าไปหนอปิดประตูหนอล็อกกรหนอ หมุนกลับหนออยากแปรงฟันหนออยากแปรงฟันหนออยากแปรงหนอแล้วก็จับยาสีฟันหนอเปิดหนอ จับแปรงสีฟันหนอบีบยาสีฟันจะแปรงหนอ บีบยาสีฟันจะแปรงหนอบีบยาสีฟันจะแปรงหนอ ปิดหนอวางหนอแล้วก็แปรงฟันหนอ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  เมื่อแปรงฟันเสร็จเรียบร้อยบ้วนปากหนออะไรต่างๆเสร็จแล้วล้างหน้าก็เหมือนกัน ถ้าจะถ่ายเบาถ่ายหนักก็ขวาหนอซ้ายหนอขวาหนอซ้ายหนอไปที่โถส้วม อยากนั่งหนออยากนั่งหนออยากนั่งหนอก็นั่งหนอนั่งหนอลงไป แต่เวิร์กผ้าเรียบร้อยแล้วก็นั่งหนอนั่งหนอลงไป เมื่อนั่งเสร็จแล้วก็ถ่ายหนอถ่ายหนอหรือเบาหนอเบาหนอตามเหตุ สังเกต อุจจาระมันอยู่ในลำไส้ใหญ่มันก็ไหลลงไปสู่ทวารหนัก แล้วก็ตกลงไปที่โถส้วม ระลึกรู้อยู่อย่างนี้นี้คือตัวสติบาปไม่แทรกแม้แต่นิดเลย <coughs> แล้วก็เบ่งหนอเบ่งหนอเป็นต้นอย่าเบ่งแรงย้ำ เบ่งเบาๆกลิ่นโชยขึ้นมาที่จมูกก็กลิ่นหนอกลิ่นหนอที่จมูกแล้วก็ถ่ายหนอถ่ายหนอภาวนาเรื่อยไป เมื่อถ่ายเสร็จเรียบร้อยอยากล้างขี้ออกจากก้นหนออยากล้างขี้ออกจากก้นหนอ อยากล้างขี้ออกจากก้นหนอ เอื้อมมือไปจับสายฉีดหนอถ้าสายฉีดถ้างั้นก็จับขันหนอตักหนอแล้วก็ล้างก้นหนอล้างก้นหนอ ล้างขี้ออกจากก้นหนอล้างขี้ออกจากก้นหนอจนล้างเสร็จ เก็บหนอ แล้วก็อยากลุกหนออยากลุกหนออยากลุกหนอก็ลุกหนอลุกหนอขึ้นมา แล้วก็ล้างโถส้วมจนสะอาดทุกประการ เมื่อล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เราจะเปิดน้ำปิดน้ำก็ภาวนามีสติ เวลาจะออกมาก็มีสติเปิดประตูก็มีสติ ออกมาก็มีสติปิดประตูไว้ก็มีสติ ใส่รองเท้าก็มีสติปิดไฟก็มีสติแล้วก็เดินมาที่ กุฏิของเรา ถ้าสมมติว่าห้องน้ำอยู่ข้างนอก ห้องน้ำอยู่ข้างในเราก็ปฏิบัติอย่างนี้ ตั้งแต่ตื่นนอนจนถึง ทำภารกิจทุกอย่างในห้องน้ำห้องส้วมเสร็จเรียบร้อย กลับมาที่กุฏิ บุญเกิดตลอดเลยท่านทั้งหลาย ข้าศึกไม่มีโอกาสโจมตีเลย เพราะอะไรเพราะทหารมีกำลังกล้า ทหารหาญ ทหารผู้กล้าหาญมีพลังมาก เพราะฉะนั้นศัตรูจึงไม่มีโอกาสเล็ดลอดเข้ามาเลย จากนั้นเราจะห่มจีวรอะไรต่างๆผ้าสังฆาติ รัดอกก็ตามเป็นต้น ภาวนา คือมีสติอยู่อย่างนี้ ที่เรารู้สึกตัวทั่วพร้อมตั้งแต่ตื่นนอนจนถึงไปเข้าห้องน้ำอะไรต่างๆทุกอย่างนั้นคือตัวสัมปชัญญะ ระลึกรู้ก่อนนั้นคือตัวสติรู้สึกตัวทั่วพร้อมในขณะที่ทำ ในขณะที่ ทำกิจอะไรก็ตามอันนั้นคือตัวสัมปชัญญะ ผู้เจริญวิปัสสนากรรมฐานต้องมีสติสัมปชัญญะอยู่อย่างนี้ จึงชื่อว่าปฏิบัติชอบปฏิบัติถูกต้อง เมื่อเรามีสติสัมปชัญญะอยู่อย่างนี้ ภาวนาไปเถอะ ภาวนาไปเถอะ ย้ำ ถ้าเผลอปุ๊บ เผลอหนอเผลอหนอ สติมันก็เกิดขึ้นทันที เหมือนกับข้าศึกมาปุ๊บก็ จัดการฆ่าซะเลย เมื่อข้าศึกตาย ทหารชนะ <coughs> เห็นไหม เพียรระวังอยู่อย่างนี้ <coughs> อย่างความเพียรสี่ประการที่เราท่านทั้งหลายได้เรียนมาจากนักธรรมชั้นตรี เพียรระวังไม่ให้บาปเกิดเพียรละบาปที่เกิดแล้ว เพียรเจริญ ศีลสมาธิปัญญาให้เกิดเมื่อศีลสมาธิปัญญาเกิดแล้วต้องย่อมอนุรักษ์รักษาไว้ จึงชื่อว่าเป็นความเพียรชอบควรประกอบให้มีในตน ถ้าความเพียรพยายามเกิดขึ้นอยู่อย่างนี้ <coughs> ในชีวิตของผู้ใดใครก็ตาม เจริญโดยส่วนเดียว ไม่มีคำว่าเสื่อม นี่เรียกว่าเจริญโดยส่วนเดียว นี่การเจริญวิปัสสนาภาวนาต้องสำเนียกอย่างนี้ และต้องมีสติสัมปชัญญะอยู่อย่างนี้จึงชื่อว่าวิปัสสนา นิมนต์